เดิม เนี่ย แบบนี้จะดีมากเลย โอ้โห จะเร่งดอก ให้กับพืชของเรา สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับ เพื่อนๆเห็นตัวนี้ไหมน้ำหมักขี้วัวที่ผมทำรอบที่แล้วนะครับ เนี่ย ทิ้งระยะเวลาไว้3 วัน ดู วันนี้นะครับผมจะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับจะสร้างมูลค่าให้น้ำหมักขี้วัวได้อย่างไรนะครับ จากที่ว่าเราใช้เพียงแค่ใช้ในการเร่งใบใช่ไหม แต่ถ้าเราปรุง ตัวอีกตัวหนึ่งเข้าไปเพื่อนๆเชื่อไหมว่าเร่งดอกเร่งดอกเร่งยอดได้ดีมากๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ออกก่อน นี่เป็นตัวที่เราหมักไว้นะ ออกไว้ข้างๆก่อน นี่ มันก็จะได้น้ำหมักแบบนี้เลยนี่ น้ำหมักสวยงามมากนะครับ ให้เพื่อนใช้ตัวนี้นะนี่ตัวนี้นะครับ นมจืดกับนมเปรี้ยวนะครับ สองตัวนี้นะครับมาผสม ถ้าใครต้องการที่จะเร่งดอกนะ ประเภทคนที่ทำ สวนดอกสวนไม้ดอก ประเภทดาวเรือง ประเภทกุหลาบประเภทอะไรก็ช่างนะที่ว่ามันเป็นต้องการจะเร่งดอกอย่างเดียวนะครับ ทำน้ำหมักขี้วัว แล้วก็ ใส่ สองตัวนี้เข้าไป เนี่ยรับรองเลยตัวเร่งดอกมหาศาลเลย กระจุยกระจายอัตราส่วนในการใช้นะครับอยู่ที่น้ำหมักขี้วัว20 ลิตรนมเปรี้ยว1ถ้วยเนี่ยใส่เข้าไป ทำการหมักเหมือนเดิม เนี่ย แบบนี้จะดีมากเลยจากที่เราบำรุง น้ำหมักขี้วัว แค่เพียงแค่ช่วยให้เร่งใบใช่ไหมแต่ถ้าเราเติมตัว นมเปรี้ยวกับนมจืดเข้าไป เพื่อนๆเชื่อไหมว่ามันสามารถช่วยในการเร่งดอก กับพืชกับสวนที่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ผมก็เพิ่งไปเห็นมา โอ้โห เห็นสวนดอกไม้ไหม ผมก็งงว่าเอ๊ะเขาทำไม การจะเร่งดอกพืชมันไม่ใช่ง่ายๆนะ เขาก็บอกว่าอ๋อทำเพียงเท่านี้เอง เนี่ยนะครับ ปลูกดอกไม้ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ สำหรับการใช้ก็ รอให้ตกตะกอนก่อนก็ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเราสามารถนำตัวที่เรายกไปเมื่อกี้มาวางไว้เหมือนเดิม เนาะ วิธีการใช้ มาดูวิธีการใช้กันน้ำอัตราส่วนอยู่ที่1 ลิตรนะครับนี่นะ1 ลิตร อัตราส่วนที่ใช้อยู่ประมาณ1แก้ว แบบนี้ เนี่ย เพียงเท่านี้ง่ายไหม แล้วก็นำไปรดกับต้นพืช อยากเร่งดอกใช่ไหมไปเชิญอยากเร่งดอกพริกรดไปเลย1ถ้วย ตามที่เขาบอกมาคือเขาจะใส่ไปในสายน้ำหยดนะ แต่ผมก็มาอะแดปใช้ในสวนของเราเนาะ ชุดนี้จะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ใช้อยู่ที่1ถ้วยเหมือนกัน นี่ เขาบอกมา ด้วยความที่เราเป็นคนโลภเราใส่ไปเลย2ถ้วยเป็นไง ใช้ยกกับผักกวางตุ้งกระถางไม่เหลือ <laughs> ติดดอกซะงั้น เอานะครับ วันนี้ก็มาเพียงนี้แล้วกันนะครับ กับวิธีการ ทำน้ำหมักขี้วัวให้เป็นตัวน้ำหมักเร่งดอกได้แบบง่ายๆเลย ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการจะเร่งดอก ให้กับพืชของเรา เนี่ยเห็นไหม ทำน้ำหมักขี้วัวอย่างเดียว แบบที่ตัวนี้ก็เป็นน้ำหมักขี้วัวเร่งใบอย่างเดียว ตัวน้ำหมักขี้วัวไม่ได้เร่งดอกนะเร่งใบอย่างเดียวนะครับ แต่นี้เราเติมส่วนผสมของเราไป มันจะช่วยในการเร่งดอก เร่งยอด ได้อีกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการทวีคูณนะ เดี๋ยวผมจะทำการรดชุดนี้ก่อนนะครับ ให้หมดทั้งสวนเลย แล้วก็จะทำคลิปให้เพื่อนได้ดูใหม่นะครับ ให้เข้าใจแบบละเอียดเลยเกี่ยวกับการทำน้ำหมักขี้วัวแบบสูตรพิเศษนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปวันนี้ของผมมีประโยชน์ก็ <laughs> กดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ให้กับพี่น้องเสียเรานะครับ ที่ยังไม่ได้คลิปนี้เนาะ จะได้เห็นวิธีการทำน้ำหมักขี้วัวเร่งดอกทำอย่างไรเนาะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ